สำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อกาแฟให้นะคะ ก็สามารถกดได้ตรงนี้เลย
คลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้อเสียงนะคะ
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่ เด็กต่ำกว่าอายุ18 คนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุ 18 น้ำได้รับ
อย่าลืมกดติดตามหนีว่าด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องหนีมองกับน้องก้าวตัวด้วยนะฮะ
วันไหน
วันที่มึงบอกว่าจุกอะ
จุกอะไรวะ เล็กนิดเดียวร้องจุก
มึง คือมึงจะบิดกูว่างั้นโอเคได้มึงบิดค่าตัวกู เท่ากับว่ามึงจะมีกับรุ่นใหญ่ใช่ไหม
อะไรใหญ่
แกล้งไปนอนดีกว่าแล้วค่อยปลอมตัวมาดูมึงดีกว่างั้นเดี๋ยวกูไปนอนแล้วทีละแกล้งไปนอน
ตอนมึงไปซ้อมอะมึงรู้ได้ไงกูถามก่อน
รู้ว่า
ที่อยู่ๆมึงพูดอะไรอ่ะก็ไป อะไรกับแฮปปี้อ่ะ มึงรู้ได้ไง
ตอนที่กูไปซ้อมมึงไปกับแฮปปี้มา
ไม่กูถามมึงพูดเหมือนมึงรู้ว่ากูถาม
ไม่ก็กูถามมึงอยู่เนี่ยว่ามึงไปมาเหรอ แปลว่ากูเดาถูก
กูไป
เมื่อกี้อะนะตอนกูไปซ้อมมานะ
ใช่
อืมดีจริงตอนกูไม่อยู่ก็อยู่กับมันโอเคได้งั้นเดี๋ยวตอนกูไปล่าสัตว์มึงก็โทรหามันเด้อเลยเดี๋ยวกูโพสต์ทวิตเรียกให้ไหมบอกมารับมึงเลยนะตอนเนี้ยกูไม่อยู่มึงอยู่กับอีกคนได้โอเค
ก็เพื่อนหรือเปล่า
เพื่อนกันอยู่เวลากูไม่อยู่โอเคก็ดีก็ถือว่าแจ๋วแล้วมึงวางกูด้วยนะตอนนี้เลย
かわいい
มึงวางกู
แล้วมึงจะไปไหน
ก็ไปยืนเหม่อของกูอยู่ตรงนู้นอะคือไม่ต้องมีกูก็ได้นี่
ไม่ได้ ไม่มีไม่ได้
ไม่ยอมใจเลยวะเฮียกูเหลือใจวะ มึงว่ากูรู้สึกยังไงวะถ้าเกิดกูเข้ามาแล้วกูไม่ทักมึงแล้วกูไปเห็นมันอยู่กับมึงกูควรเดินไปไหมบอกว่าเธอเขามาแล้วอะกูควรทำไหมหรือกูต้องทำเป็นไม่เห็นกูถาม กูจะได้รู้ว่ากูควรทำยังไงเวลากูเจอมึงกับมัน
ก็กูกับมันเป็นเพื่อนกันโอเคไหมต่อไปเนี้ยก็ต่อไปนี้กูจะไม่ทำลับหลังมึงแล้วโอเคไหม
มึงฟังกูนะ ไม่ มึงฟังกูนะที่รักมึงฟังกูนะกูเป็นผู้ชายเหมือนมันกูรู้ ไม่ใช่อะไรกูก็เคยทำ
แล้วไงคือมึงไม่เชื่อใจกู
ไม่รู้กูแค่ไม่รู้กูต้องวางตัวยังไม่คือกู
หรือว่ามึงไม่เชื่อกู
อ่ะเชื่อใจมึงที่รักแต่คือกูแค่ไม่รู้กูต้องวางตัวยังไงเว้ย
มึงก็เป็นผัวกูเหมือนเดิมนั่นแหละโอเคปะ
กูไม่รู้อ่ะ กูไม่รู้ว่ากูต้องสงสัยอะไรอีกอ่ะกูไม่รู้ว่ากูต้องรู้อะไรอีกอ่ะ คือที่กูดาวอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะกูไม่คิดว่ามึงจะทำอย่างนี้มึงว่าที่เราเป็นกันอยู่อย่างเงี้ยมัน มึงว่ามันดีแล้วหรือยัง
มันก็ดีอ่ะ
กูแค่อยากให้มันเคลียร์ตรงนี้เลยอะ กูแค่อยากเคลียร์ให้มันจบตรงนี้ ถ้ามึงรู้ว่า กูพาผู้หญิงคนอื่นไปนั่งกันสองคนแบบนั้นอะมึงรู้สึกไงวะ
ไม่งงอ่ะกูคงไม่ใจเย็นเหมือนมึงมั้งกูคงโวยวายแล้วมั้ง
แต่ถ้าถามว่ากูจุกไหมกูจุกเว้ย มันเจ็บเลยแหละไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่าหรือว่ากูไม่เคยโดนวะกูเลยจุก มึงได้บอกมันไหมล่ะว่ามึงมีแฟน
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วมันรู้แล้ว ก็ไหนไหน
เองทำตัวอย่างนี้แฟนเองไม่ว่าเหรอ
แฟนมีแฟนพี่ต้องมาแล้วน้อง
ฮะ อ๋อแฟนไปนอน
แฟนไม่อยู่
แฟนไม่อยู่
แฟนไม่อยู่แปลว่าแฟนไม่มี
เองอยู่แลนด์ไหนนะเมื่อกี้ข้ารับเองมาจากแลนด์ไหนนะ
ไม่เมื่อกี้กูบอกว่าถ้ามึงยังไม่ได้ยินกูเดี๋ยวกูไปตีหลีนะสักสามคนกูไปลงอ่างให้เขานวดปูด้วย
เออมึงไปเลย
ทำไมมึงอนุญาตวะ ฮะ มึงใจดีแปลกๆแล้ว
กูไปกับผู้ชายคนอื่นมึงก็ไปตีหลีโอเคไหม ไปไหมไปไหม
มึงเห็นกูตลกขนาดนั้นแล้ววะฮะกูถามฮะกูถาม ถ้ากูบอกว่ากูไม่อยากให้มึงไปกับมันนะมึงทำเพื่อกูได้ปะ ดูทรงไม่ได้
กูทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้
แล้วมึงก็ยังบอกกูว่าเดี๋ยวพอจะไปกับมันมึงจะทักมาบอกกู ถูกไหม
เอาก็แบบขออนุญาตไงสมมติว่า มึงไม่ว่างอย่างเงี้ย กูแบบอยากจกแคปอะ ชิบหายแล้วใครโทรมาวะ
มึงรับดิมึงรับแล้วมึงคุยให้กูฟังด้วยมึงรับเลย มึงรับ
<laughs>
รับ รับ
ฮัลโหล
อ๋อ เองทำอะไรอะ
ข้าตกปลาอยู่
แฟนเหรอ
มึงห้ามบอกว่าอยู่กับ่กูมึงห้ามบอกว่าอยู่กับกู
ใช
มึงคุยต่อไป
แหละ
ฮะ
แค่นี้แค่นี้
โอเคครับ ไม่ทันแล้วอ่ะมันถามว่ากูอยู่กับแฟนเหรอกูบอกว่าใช่ มันก็เลยว่าแค่นี้แหละ
ไหนมึงลองถ่ายรูปกับกูลงทวิตดิ
อีเหี้ย timing โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
เดี๋ยวมึงจะให้กูถ่ายด้วยตัวกูเอง
มันก็เหมือนกันปะวะมึงถ่ายหรือกูถ่ายก็เหมือนกัน
แต่แคปชั่นกูเจ็บกว่านะเอาปะล่ะ
โอเคกูถ่ายก็ได้
แล้วถ้าแม่งจะมาตีกูเพราะเรื่องผู้หญิงก็มาเหอะกูไม่ได้กลัวอยู่แล้วกูยืนให้อุ้มด้วยเอาดิ จะมาซื้อ story กูด้วยเรื่องผู้หญิงเนี่ย เดี๋ยวกูอันนี้ให้ด้วย ยืนให้แม่งอุ้มด้วยกูมีตังค์ซื้อบูปินอยู่ละ สู้ไม่ได้แม่งเก่งกว่า เออมึงโกหกกูละหนึ่ง มึงไม่ได้บอกมันใช่ไหมว่ามึงอยู่กับแฟน
โกหกอะไรกูไม่ได้โกหก
กูได้ยินหมดเลยนะที่มึงคุยเมื่อกี้อะลองเรียกมันมานี่ดิ กูอยากรู้ว่ะ
ไม่เอา
ถ้ามันจะแทงกูตรงนี้ก็แทงมาดิมึงเรียกมันมาหรือให้กูเรียกด้วยตัวกูเอง
แล้วมึงจะหาเรื่องทำไมก็แค่นี้ก็จบแล้วไง
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูเรียก
ดีอะ เธอ เธออย่า เดีย
ทำไม อุ้ยเบอร์โคตรสวยเลยว่ะ355555ว่ะ
เธอจะโทรไปทำไม
พี่แฮปปี้ค่ะแฮปปี้ ATR ใช่ไหมครับ พี่อยู่ไหนอะ อ๋อผมว่าจะถามว่าพี่เป็นอะไรกับกระโตยอะ อ๋อ ไอ้นี่ปะเขาได้บอกว่าเขามีแฟนยัง อ๋อพี่พิทักษ์แล้วครับ อ๋อครับพี่ ฮะ อ๋อไม่ได้คุยกับโตยเหรอ อ๋อครับผม อะไรนะครับพี่ ไม่ผมแค่สงสัยเฉยๆเพราะเห็นพี่ไปด้วยกันครับ อ๋อครับครับท่านขอโทษทีครับที่รบกวนขอโทษครับ ครับ แค่เนี้ย
มึงไม่เชื่อที่กูพูดเหรอ นี่นะ
เอาไม้มาตีกูให้ตายเลยทั้งนั้นอะ ถ้ามึงคิดว่าสิ่งที่กูทำมันผิดอะ กูก็แค่โทรถามกูผิดเหรอ ฮะที่รัก ถ้ามึงจะมารอให้กูไปนอนแล้วมึงค่อยจะไปไหนมึงก็ บอกกูตรงๆก็ได้
ไม่เดี๋ยวที่หลังกูบอกตรงเลยถ้ามึงจะรู้จักกันขนาดนี้มึงรู้ขนาดนี้กูจะบอกตรงๆโอเคไหม
กูไม่รู้จักมัน กูไม่รู้จักมันซะหน่อย อ่ะดูดิมีคนนอกใจผมไปจกแคปกับนม
เลิกเลย เวลาขับรถอ่ะ
ครับ
ให้คาดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย แต่เวลารักใครอ่ะ ไม่คาดหวังอะไรอ่ะปลอดภัยที่สุด
จานพูดขนาดนี้ควักปากฉลามแทงกูเถอะกูยอม
เสียอะไร
สรุปมึงเสียตัวหรือกูเสียตัววะ น่าจะกูดูทรงแล้ว
กูไม่รู้ ไม่กูทำไม่เป็น
ใช่หรอ แล้วกูมีความจริงจะบอกมึงอีกอย่าง
ว่า
กูว่าทำไม่เป็น
ชิบหายละ
มึงทำไงวะพี่สอนผมหน่อยได้ไหมครับอ๋อ
สอนอะไรล่ะกูทำไม่เป็น
ตอแหล เอ๊ะใจะเย็นพุ่มพุ่มด่าเธอพุ่มมันด่าเธอ
ถีบพุ่มเป็นไงล่ะ
มึงดูดิผัวน่ารักแบบกูมึงหาได้ที่ไหนกูถาม
ถีบพุ่มถ้าน่ารักแต่เอาไม่เป็นนี่ก็ไม่ไหวปะวะ
วอซิตี้อะ เออว่ะแต่แย่ว่ะ ไม่แต่ถ้ามึงทำเองได้มันก็ไม่มีปัญหานะของกูใหญ่พอ
แล้วมึงจะนอนเป็นไม้กระดานอยู่อย่างนั้นนะ
อ่ะฮะ
ฮะมึงจะนอนเป็นไม้กระดานเหรอ
เออ
โอ้น่าเบื่อ นอนกับไม้กระดาน
<laughs> หมดมากมึงก็ไปเปิดตู้เย็นนู่นครับ
อ่าไล่กูไปเปิดตู้เย็นถ้ากูหาผัวใหม่นี่อย่าร้องนะ นอนเป็นไม้กระดานนะ เธอเลือดลด
ไปพักนะมึงอย่าไม่ใช่ว่า ออกไปปุ๊บสักพักเข้าประเทศมาอีกรอบนะกูกระทืบให้ด้วยบอกกูจะไปนอนอะ เออว่ะที่รักกูลืมคืนมือถือแป๊บนึง เกลียดเอาไปเก็บตู้อะ รีบตอบเอารีบบอกฝันดีเพื่อนเร็วเอา ไปนอนก่อนนะคะฝันดีนะจุ๊บมั่วจุ๊บมั่วไปบอกไป เร็วครับรีบบอกโทรศัพท์ไม่ได้ให้ให้ยืม หยอก เพื่อนบอกว่าไงไหนแคปแชทมาดูนี่เพื่อนบอกว่าไงเพื่อนบอกว่าอะไรไปนอนแล้วเหรอเพื่อนบอกฮะที่รัก
จะให้แคปด้วยเหรอ
เพื่อน เออเพื่อนบอกว่าไงเพื่อนบอกว่านอนจะไปนอน
เพื่อนไม่ได้บอกว่าอะไรมันบอกโอเคแค่นั้นแหละ กูไม่ถ่าย
น่ะเนี่ยมีความลับกับกูแล้วหนึ่งแค่ถ่ายมันก็จบแล้วปะเอ้า หรือมึงมีอะไรมากกว่านั้นเอา มึงอย่ามาเหลี่ยมใส่กูกูเนี่ยตัวเหลี่ยมแค่นั้นแหละ ตัวตึงพระนคร
งั้นถ้ามึงรู้แล้วมึงก็ไม่ต้องถาม
อันนี้กูกระซิบข้างหูนะแบบว่ากูเอาหน้าเข้าไปใกล้ข้างๆหูมึงอะ มึงจะถ่ายมาดีๆไหม อะน่ากลัวปะ
เหมือนกูกลัว
มึงจะถ่ายมาไหมครับ ฮะ ไม่งั้นกูกัดหูนะ
พี่ดีแบบว่า จ่ายไป100พี่ดีก็ไม่เข้าดูทรง
วันนี้เป็นพี่กะโต่ยใช่ไหมเมื่อวานเป็นกะปิใช่ปะ
เอ้า
กะปินั่นแหละกะปิกะปิ
โยมอีก
ชิบหายแล้วแล้วมึงมา
นี่เป็นเด็กแนวอ่ะพี่เตย
ใช่ใช่เท่ไหมเท่ไหม
เด็กแบบโยโย่ไง
โอเคหรือยัง
โย่
ฮะก็ไม่ได้ว่าอะไรก็โอเค
จะแอกทำไมเนี่ย
หมั่นไส้ไง
มันไส้อะไรอ่ะ
สุดที่รักขึ้นรีบยัง
นี่มันฮักนิ้วแบบเอาฮักธรรมดา
อ๋อฮักธรรมดา
ยัง
อ่ะ
ดี ดีมากันเต็มเลยพี่ดี
ลงมาแทงกูแหละกูสนละ
ไม่เกี่ยวเด้อกูอยู่เกตเทอร์ครับ
โหเนาะมาเต็มเลยอ่ะ
กูเกตเทอร์ครับพี่
พี่น้ำเหนียว
มีข้าวไหม
ไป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 
ข้าวไม่มีเลย
ไม่
ไป
พี่
พวกมึงเหลือกันดีนะ
ผมก็จะตายแล้วครับ
เหลือดีนะ
ก็กลัว
อะไรวะ
กระเป๋า321ครับ
โหแม่งหลอกรถ ไม่เอา
เอ้ยเอาแคปมาเลยแคปมาแคปมา 540 540
ขี้เกียจไปนอนโรงพยาบาลแล้วไอ้เหี้ย
เชียร์มาละ มาอันเนี้ยมาอ้อนล้อกูแล้วอันเนี้ยวิปเปอร์นะ
จบแคปไปดิรถสี่จบแคปชิล
อะไรนะ
อะไรอะไรอยู่ข้างใน
ทรงอ้อล้อแหล ประมาณแบบ
<laughs>
มากวนอ่ะ <laughs>
คือรถดิเฮ้ยรออะไรอ่ะทีมงานเจอกันครับน้องเชอ
ไม่มึงลอง เอ้ยพี่ลองคิดดูด้วยแบบว่า
เดี๋ยววันหลังแอบนัวใหม่นะอย่าบอกพี่โต้งล่ะ
ร้อยวัน ร้อย ร้อยวันพันปีมาแลนเหลืองเหรอ
ไม่เขาไม่รู้ไง
ถูกปะล่ะ ไม่ผมแค่โทรไปถามแฮปปี้เฉยว่าเออเขาแบบว่า เป็นอะไรกับไอ้โต่ยเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
ฮัลโหล
โอ้ เมินค่าจังอ่ะ
เมินอะไรล่ะก็เมื่อวานแฟนยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเองจะให้ ข้าทำยังไง
นี้หมายถึงเมื่อกี้นี้
ฮะ
หน้าอู่ไง
ตลกข้าไม่ได้ไปอู่
อ๋อใช่เหรอคนละคนเหรอ
เองจำผิดคนหรือเปล่า
อ๋อโทษที แหละ
เดี๋ยวเขายิงแป๊บเดียวเขาน่าจะกลับยิงเสร็จแล้วใช่ปะได้เยอะปะ
ไม่ยังไม่เสร็จต้องเอารถมาซ่อมเมื่อกี้ขับไปถึงก่อนแล้วลืมอ่ะลืมว่าไม่ได้ซ่อมรถ
อ๋ออันนี้คือจะกลับมาล่าต่อเหรอ
ใช่
มาดีดูทรงล่าสัตว์จนติดลมสงสัยอยากรวย
ฮะ ไม่ได้ติดลม ขี้เกียจทำเธองั้นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเขากินข้าวก่อน
ครับเอ้ยเอาข้าวด้วยจานหนึ่งของเขา
โอเค
โอเคครับเดี๋ยว
อะไรเฮ้ยฮัลโหล
ว่าไง
แล้วเมื่อวานเองไปทำอะไรกันเยอะแยะ ฮะ
ทำอะไร
ที่กาลาดอะ แกล้งกันเล่นเหรอ
ไม่ได้ทำอะไร ใช่ ว่าจะแวะไปหาเฉย ไปก็เจอจริงด้วย
แวะมาหา ใช่เหรอ
อืม พอเห็นมีคนบอกไปนอน ก็เลยแวะไปดู
ก็ตอนแรกว่าจะไปพักแล้ว
โอเค
โมเองรู้ไหมเมื่อวาน <laughs> ข้าจับโทรศัพท์ไปได้เลย จับโทรศัพท์ปุ๊บถามตลอดเลยอะ
ไม่แปลก แล้วนี่ทำอะไรอะ
เดี๋ยวไปล่าสัตว์
ไหนเองบอกเองไม่ล่าสัตว์
ก็ว่าจะไม่ล่าแต่ มีแต่คนบอกว่าทำแล้วรวยทำแล้วรวยอะ ได้ตังค์ช้าอยู่นะเพราะว่าเป็นเพราะว่า ข้ายิงปืนไม่เก่งมั้ง
เป็นกำลังใจให้แล้วกัน สู้
และไปไหน
ๆไปเรื่อย
เอาต่อยไม่มากับเพื่อนแล้วเหรอ
หนูไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ช่วงนี้ไม่
ไม่อะไรไม่
มันไม่ว่างมั้ง
อ๋อไม่ว่าง
ใช่
มันไม่ว่างหรือว่าดีอยู่
อะไรป้า
ก็ถามเฉย
ก็ปกติถ้าดีไม่อยู่หนูจะไปแบบจกแคปกับเพื่อนไม่ได้เลยไง
ๆอ๋อแบบเขาเธออย่างเงี้ยนะใช่ป่ะนัด เดี๋ยวเขาซื้อให้อย่างงี้ใช่ไหมนัด อืม
ดูเสียงหัวเราะ
เค้ามี Facebook กับ TikTok ด้วยนะ เผื่อไม่รู้ฝากไปตำกั้นด้วยจุ๊บมั่ว